อย่าวิ่งไล่ตามคนรักที่มี 5 แบบนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าคุณจะเสียใจ เขาไม่ได้แคร์และไม่ได้รักคุณขนาดนั้น คน 5 แบบนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย คนที่มักจะหายไปบ่อยๆ เราสังเกตได้เลยเนาะในเรื่องของความรักนะคะ คนที่ไม่สม่ำเสมอ หายไปบ่อยๆเนี่ยก็คือไม่ค่อย work ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ และที่สำคัญคือตอนที่คุณต้องการเขาเขากลับไม่อยู่ อันนี้นะไม่ใช่รักที่ดีสำหรับคุณในอนาคตเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คนที่ไม่เคยพยายามที่จะเริ่มต้นก่อนสักครั้ง คุณสังเกตได้เลยจากบทสนทนาไม่ว่าจะเป็นการคุยการแชทหรืออะไรก็ตามแต่ จะเป็นฝ่ายที่คุณเริ่มต้นก่อน หรือว่าวิ่งตามเขาก่อน แต่เขาก็คืออยู่เฉยๆไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ คนแบบนี้คือเขาไม่ได้ทุ่มให้กับคุณมาก มีแต่คุณที่ทุ่มให้เขาโอเคไหม ข้อที่ 3 ค่ะ คนที่ทำเสมือนว่าคุณเองไม่มีตัวตนค่ะ คนลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเขามีตัวเลือก แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา ซึ่งไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว คนเรานะ เราก็ไม่โอเคถูกไหมคะ ที่จะเข้ามาเป็นตัวสำรองของใคร เวลาเราทุ่มเทหรือรักใครรักจริงเนี่ย เรามักจะคาดหวังกับคนคนนั้น เราไม่ได้คาดหวังให้ตัวเองเป็นตัวสำรองถูกไหมคะ และข้อที่ 4 ค่ะ คนที่ทำให้คุณต้องเดาใจอยู่เสมอ คนลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นคนประเภทที่แบบว่า ตัวคุณเองยังไม่แน่ใจเลยว่าเขารักคุณไหม ชอบคุณไหม บางครั้งทำเหมือนว่ารัก บางครั้งทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลักษณะแบบนี้นะคะ คือคนที่ไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคนประเภทที่ 5 ค่ะ คนที่ไม่เคยวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณเลย คนลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่มีคุณอยู่ในวงจรชีวิตของเขาเลย แล้วไม่มีคำว่าเราด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราตกหลุมรักหรือกำลังวิ่งตามคนแบบนี้บอกเลยเนาะว่าเหนื่อยมากๆเลย โค้ชเชมบอกเลยค่ะว่าเหนื่อย ยิ่งคุณพยายามคนลักษณะแบบนี้ยิ่งจะมองว่าคุณเป็นตัวเลือก แล้วก็แทบจะไม่ได้เลือกเรามาลำดับต้นๆนะ อยู่ในท้ายๆนั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าจากการที่เราทุ่มเทให้เขาหมดทุกอย่างเขาสามารถที่จะประเมินสถานการณ์เราได้แล้ว ทีนี้ใครอยากจะเสริมมงคลในเรื่องของความรักทำให้ตัวเองมีดวงเด่นในเรื่องของความรัก โชคเด่นในเรื่องของความรักพูดง่ายๆเลยว่าทำให้ช่องทางความรักของคุณเปิดนั่นเองโค้ชเชมมีหยกนะคะที่จะแนะนำคุณหยกนี้เน้นเสริมเมตตามหานิยมขั้นสูงเนาะปลุกเสก3 เดือนนะคะ แล้วที่สำคัญคือตัวหยกเนี่ยเป็นหยกแท้นำเข้าจากประเทศพม่านะคะ เวลาที่เรามีหยกอยู่ในตัวคุณสังเกตได้เลยเนาะคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเยอะๆเขาจะมีในเรื่องของลัคกี้คือหยกอยู่กับเขา เพราะตัวหยกเองจะเสริมโชควาสนาในเรื่องต่างๆ ให้มันสำเร็จ เส้นที่โค้ชเชมถืออยู่นี่นะคะ เด่นในเรื่องของความรักกับการเงินค่ะ ใครสนใจบูชาอยากมีชีวิตที่ดีมากขึ้น การเงินดีความรักดี ติดต่อบูชาได้ที่แอดชะเอมค่ะ หรือว่าคลิกใต้ลิงก์และกดสอบถาม